ขอเจริญพร ท่าน สาธุชนทั้งหลาย วันนี้เราก็จะได้เข้ามานำพาพระเข้ามากราบ นมัสการเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุที่สร้างโดยหลวงปู่พันธ์ ซึ่งเป็นคนบ้านห่องวารีอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษ เป็นผู้นำพาสร้างเจดีย์ 3-4 ชั้นองค์นี้นะครับ มาก็เชิญเข้ามาได้เลย มันจะมีประตูข้างทางเข้าอยู่4มุก เรียกว่าจตุรทิศ หรือเรียกว่าจตุรมุขนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าได้ทั้ง4ประตู แต่ตอนนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดหลวงปู่ก็เปิดให้เข้าแค่ทางเดียวคือทางทิศตะวันออกนะครับ ทางทิศบูรพาก็สามารถที่จะเข้าไปชม ไปกับนมัสการพระเจดีย์ตรงนี้ได้นะก็ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ชั้นที่2เราก็เข้าชั้นที่1ก่อน ซึ่งจะมีพระหยกขาว ประดิษฐานตั้งตระหง่านอยู่ข้างใน ก็สามารถเชิญเข้าไปกราบได้ หลังจากที่เรากราบพระพุทธรูปหยกขาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในชั้นที่1เราก็จะเคลื่อนออกมาเพื่อจะเดินขึ้นบันไดเพื่อจะชมในชั้นที่2ชั้นที่3ของพวกเราต่อไปที่เราจะได้ดูกัน นะครับ ซึ่งจะมีเจดีย์ซึ่งมีบันไดทางขึ้น อยู่ทั้งสองฝั่ง มีทางขึ้น4ด้าน แต่ว่ามีบันไดขึ้น2ฝั่งนะครับ ที่เราจะขึ้นไป ชมกันในชั้นที่2ก็ตามบันไดนี้ขึ้นไปเลยชั้นที่2นะครับ เชิญชมได้ ตอนนี้เราขึ้นมาในชั้นที่2ซึ่งเป็นชั้นของเจดีย์แล้วก็เข้าไปข้างใน นะครับ ก็จะเห็นว่าในข้างในเจดีย์ก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะครับ แล้วก็รูปหล่อของหลวงปู่พันธ์นะครับ ก็จะเห็นหลวงปู่พันธ์นี่ก็คือเป็น ภาพที่ได้บันทึกไว้ นี่ก็หลวงปู่เจ้าวาดองค์ปัจจุบัน เป็นพระครู นิพนธ์ นี่หลวงปู่พันธ์นี่ก็อาจารย์มหาสง่าพัสโล ที่หลวงปู่ตอนอาพาธ นะครับ นี่ก็ภาพเต็มๆที่ทำเจดีย์ตรงนี้ แล้วก็จะมีภาพแกะสลักที่เป็นกระจกลายแกะสลักเป็นรูปหลวงปู่พันธ์ทั้งหมดเลย รอบตึก รอบชั้นนี้นะครับ เป็นรูปหลวงปู่พันธ์ทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อ ยืนของหลวงปู่พันธ์ นะครับ ก็จะมีไข่ไก่ด้วย นี่เป็นชั้นที่2ที่จะเก็บ อัฐิหลวงปู่พันธ์ไว้ใส่ หม้อดิน เป็นที่เก็บกระดูกของหลวงปู่พันธ์ นะครับ ตรงนี้ก็พระสงฆ์ พระเจ้ามาก็สามารถขึ้นมากราบ อัฐิของหลวงปู่พันธ์ได้ นิมนต์ครับเชิญ ขึ้นกราบแล้วก็ถ่ายรูปกัน
เฉพาะพระสงฆ์ ชั้นสุดท้าย
ชั้นสุดท้าย
ชั้นที่สี่
ชั้น4แล้วบน
ครับสี่
ชั้นที่3ขององค์เจดีย์แต่ลงจากฐานก็เป็นที่ชั้นที่4นี่คือเป็นสารีริกธาตุนะครับที่เชิญมานะครับ เชื่อกันว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า เรือผมมาให้สูงผมมาให้สูง ก็ตอนนี้เจดีย์ก็ น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วแต่ว่าเรื่องของ ลวดลายไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ นะครับเน้นประโยชน์การใช้สอย ในส่วนนี้นะครับ สารีริกธาตุเสร็จตอนนี้ยังไม่เสร็จข้างในก็จะเป็นอัฐิของหลวงปู่อีกด้วยนะครับ เอาไว้ทุกชั้น เปิดหน้าต่างก็อย่าลืมปิดนะครับ
คนจะสาว
ก็มีบางวันก็มีพระมานั่งสมาธิตรงนี้
มีบ่
ใช่ไหมก็มีพระมานั่งสมาธิเปิดหน้าต่างให้ลม
รับลม เปิดหน้าต่างรับลมเย็นๆ หูลมไม่ใส่
จากที่เราได้ขึ้นไปชมเจดีย์3ชั้นของหลวงปู่พันเรียบร้อยแล้วก็วันนี้ก็ ขอ จบการนำเสนอบรรยายไว้เท่านี้